สำหรับคลื่นขบวนเดียวกันเนาะนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ สมมุติว่า จำได้นะครับเรื่องเฟสนะครับอันนี้ใช้แผนภาพเฟเซอร์นะแผนภาพเฟเซอร์หมุนยังไงนะจำได้ปะทวนเข็มนาฬิกาเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นลูกศรนี่แหละนะครับลูกศรตัวนี้ก็คือแทน เป็นขนาดของเป็นขนาดของแอมพลิจูดนะนะครับอันนี้ก็หมุนมานะครับจินตนาการว่าเราฉายเงาฉายแสงมาทางด้านนี้ก็จะเกิดเงาตกกระทบใช่ไหมนะครับ ถ้าอันนี้คือเริ่มต้นที่เฟสเท่าไหร่ครับศูนย์องศาเนาะเริ่มต้นที่เฟสศูนย์องศานะครับพอมันบิดมาหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ บิดมาถึงตรงนี้นะครับเงาก็มาปรากฏตรงนี้แล้วนะ โอเคป่ะอันนี้คือเท่าไหร่ครับหมุนไปเท่าไหร่ พายใช่ป่ะพายส่วนสองพายส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า พายใช่ไหมนะครับ ศูนย์จุดห้า พายเขียนพายส่วนสองก็ได้ หมุนมาตรงนี้ปึ๊บเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็คือพายนะครับโอเคป่ะหมุนมาอีกข้างล่างนี่หมุนมาฟืบข้างล่างนี่ก็ตกตรงนี้ใช่ป่ะนะครับตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับน้อง สามพายส่วนสองจริงป่ะนะครับตรงนี้ก็คือสามพายส่วนสองตกตรงนี้ก็คือกี่พายครับ อ่าสองพายใช่ไหมสองพาย โอเคป่ะ เข้าใจไอเดียเนาะอันนี้คือแผนภาพเฟเซอร์เนาะนะครับ หมุนมานี่ฟึบพายส่วนสองอันนี้พายนะฮะตกนี้อันนี้สามพายส่วนสองตกตรงนี้ นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสองพาย น้องครับสิ่งที่พี่อยากจะให้รู้ในหัวข้อนี้ก็คือว่า พี่สมมติแล้วกันเนาะว่าตรงนี้คือ ความยาวคลื่นนะครับความยาวคลื่นพี่สมมติว่าเป็นสักสองเมตรแล้วกันสองเมตรนะครับ น้องครับ ระยะจากจุดนี้ ถึงจุดนี้ต่างกันอยู่เท่าไหร่ดูนะเดี๋ยวพี่จะสร้างสูตรขึ้นมานะครับน้องต้องสามารถสร้างสูตรขึ้นเองได้แล้วน้องก็จะสามารถจำสูตรนั้นได้ตลอดไปนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่สองพาย สองพายถ้าพูดเป็นความยาวยาวเท่าไหร่ นะครับจุดนี้กับจุดนี้ระยะห่างห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันแลมด้าจริงปะสองพายห่างแลมด้า จริงปะ นะครับแลมด้าในที่นี้สมมุติว่าสองเมตรน้องครับถ้าพี่ถามว่าแล้วถ้าจุดสองจุดอ่ะจุดสองจุดอ่ะมันต่างกันอยู่จุดสองจุดนะครับมีความแตกต่างกันอยู่หนึ่งเมตรครับ น้องจะสามารถตอบพี่ได้ไหมครับว่ามุมเฟสมันจะต่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือความต่างเฟสนะ Delta Phi เนี่ยคือความต่างของเฟส ความต่างเฟส นะครับ ตัวนี้อ่านว่าไฟตัวไฟนะครับอาจารย์บางท่านก็จะอ่านว่าฟรีนะครับก็แล้วแต่นะนะครับตัวนี้มันเป็นภาษากรีกนะครับ เขียนว่า P H I นะครับบางคนก็อ่านว่าไฟบางคนก็อ่านว่าฟรีแต่พี่ขออนุญาตอ่านว่า ไฟนะฮะ Delta Phi คือความต่างเฟสระหว่างจุดสองจุดต่างกันเท่าไหร่ครับ น้องครับ ศูนย์ถึงสองพายจุดนี้กับจุดนี้ต่างกันสองพายห่างกันสองเมตร ถ้าห่างกัน หนึ่งเมตรห่างกันหนึ่งเมตร เฟสจะต่างกันเท่าไหร่ ทำได้ไหม ทำได้เนาะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไงจริงปะ นะครับสองเมตรได้สองพาย ถ้าเมตรเดียวต่างกันเท่าไหร่หนึ่งพายจริงปะเมตรเดียวก็คือต่างกันพายถูกไหมถ้านี้สองเมตร อันนี้หนึ่งเมตร นะครับจุดนี้กับจุดนี้ก็ต่างกันพายจริงปะ อืม โอเคครับน้องครับพอจะมองเห็นไหมเราสามารถสร้างสูตรได้ไหม สร้างสูตรได้เนาะนะฮะ สร้างสูตรเนี่ยทำไงโดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไงจริงไหมนะครับอ่ะมาสร้างสูตรกันนะครับเรามาสร้างสูตรกันนะครับ อ่า สองพาย นะครับเฟสต่างกันจุดสองจุดถ้ามีเฟสต่างกันสองพายมันจะห่างเท่าไหร่ ห่างแลมด้าจริงไหม นะครับ เฟสต่างกันสองพายระยะห่างก็คือสองแลมด้าอ่าหนึ่งแลมด้านะครับ โอเคปะนะฮะ ถ้า เฟสต่างกัน delta phi ระยะห่างก็คือ delta x เนี่ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเนี่ย เข้าใจปะจุดสองจุดถ้าต่างกันสองพายระยะห่างคือแลมด้าถ้าต่าง delta phi ระยะห่างคือ delta x เข้าใจปะ อืม อืมโอเคนะนะครับ มันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จริงปะอืม อย่างข้อนี้ถ้าพี่ถามว่า ถ้า delta x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยถ้า delta x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มันจะต่างเท่าไหร่ มันก็ต่างพายส่วนสองจริงป่ะเออเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับสูตรนี้มาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ โอเค มันเป็นสูตรความสัมพันธ์ระหว่างความต่างเฟสกับระยะห่างนะครับความสัมพันธ์ระหว่างความต่างเฟสกับระยะห่างนะครับสูตรนี้นะครับน้องมัน ไม่ได้อยู่เดียวๆหรอกนะครับมันจะคู่กับสูตรนี้เสมอเลย ตัวแลมด้าเนี่ยนะครับมันจะหาได้จากอีกสูตรหนึ่ง สูตรอะไรครับสูตรนี้ครับ v เท่ากับอะไรครับ f lambda โอเคป่ะ นะครับ สูตรสองสูตรนี้มันจะใช้คู่กันเสมอเลย นะครับมันจะเชื่อมกันนะเราอาจจะหาแลมด้าจากตรงนี้แล้วก็เอาแลมด้าตรงนี้มาใช้กับตรงนี้โอเคป่ะมันจะเชื่อมโยงกัน นะครับอืม โอเคนะ เรารู้ไปละตรงนี้ต่อไปนะครับ ถ้าสูตรหาความสัมพันธ์ระหว่างนะครับ ความต่างเฟส กับเวลาล่ะ นะครับอันนี้เป็นความต่างเฟสกับใครนะความต่างเฟส กับ ระยะ ห่างใช่ปะระยะห่างก็คือ delta x เนี่ย นะครับทีนี้มาพูดถึงความต่างเฟสกับเวลากันบ้างนะครับ โอเคนะจากกราฟตรงนี้นะครับน้องนะครับนี่คือกราฟการสั่นของอนุภาคใช่ปะนะฮะน้องครับตรงนี้คือคาบใช่ไหมครับคาบคืออะไรครับคาบคือเวลาที่อนุภาคสั่นครบหนึ่งรอบใช่ไหมนะครับพี่สมมติตัวเลขแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าคาบเนี่ยของคลื่นลูกนี้คือสิบวินาทีคาบของคลื่นลูกนี้คือสิบวินาทีนะครับ สิบวินาทีเนี่ยนะครับคาบตรงนี้นะครับเฟสต่างกันอยู่เท่าไหร่จุดนี้ถึงจุดนี้ ห่างกันสองพายจริงไหมจุดนี้กับจุดนี้ห่างกันสองพายความต่างเฟสนะ น้องครับแล้วถ้าพี่บอกว่า มุมเฟสเท่ากับพาย ถามว่า เวลา เท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเฟสต่างกันพายใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่ เนี่ยต่างกันพายจริงปะ เวลาที่ต่างกันก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งคาบมันก็คือสิบวิ สิบวิหารสองก็คือห้า จริงปะ เข้าใจไอเดียปะนะครับก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ เทียบยังไงครับสองพายใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สองพายใช้เวลาหนึ่งคาบ ถ้า delta phi นะครับใช้เวลา delta t เนี่ยคือสูตร มันคือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ น้องครับ คาบใช่ไหมคาบมันสัมพันธ์กับอะไรครับความถี่จริงป่ะคาบสัมพันธ์กับความถี่นะครับ มันจะคู่กับสมการนี้เสมอเลยนะครับโจทย์จะไม่ให้ค่ามาตรงๆหรอกครับมันง่ายไปจริงป่ะเขาก็อาจจะให้มาในรูปของความถี่ นะครับหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะให้เราหาความถี่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ โอเคปะ สองสมการนี้จะคู่กัน น้องครับบางครั้งนะครับบางครั้ง โจทย์ไม่ได้ พูดถึงมุมในหน่วย พายเรเดียนไม่ได้พูดถึงมุมในหน่วยพายเรเดียนเขาอาจจะพูดถึงมุมในหน่วยองศาก็ได้ถ้าโจทย์พูดถึงมุมในหน่วยองศา ถ้าพูดถึง มุมในหน่วย องศานะครับพูดถึงมุมเป็นองศาเนี่ยนะฮะ ให้แทนแทนอะไรครับน้องคิดว่าแทนสองพายด้วยอะไรครับ รู้ไหมแทนสองพายด้วยสามร้อยหกสิบองศาครับ ถ้าโจทย์พูดถึงมุมในหน่วยองศานะให้แทนสองพายด้วยสามร้อยหกสิบครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นสูตรสำคัญนะที่มาของสูตรนะครับน้องต้องไปทบทวนนะครับมันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ โอเคนะครับจดเสร็จแล้วนะครับจดเสร็จแล้วเราไปกันต่อเลยนะครับ